สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกทุกท่านครับบ่าวมิตรก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ ขอบคุณที่เมตตาเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ผมขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวมิตรก็เห็น มีคลิปมา react ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมที่ผ่านมานะครับผมก็คือฝีมือของคนไทยนะผลิตรถหรือว่า ประกอบรถนะครับผมรถไฟฟ้า BTS นะครับแล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีชมพูนะครับผมแล้วก็สายสีต่างๆ ก็เป็นฝีมือของคนไทยอุตสาหกรรมเป็นของคนไทย100%นะครับผมต้องยอมรับว่าโอ้โหคนไทยนะครับผม สร้างอะไรมากมายแล้วก็ผลิตอะไรมากมายเรียกว่า คนไทยฉลาดนะครับผมก็มีฝีมือนะครับผม การ ผลิตรถ ต่างๆนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับผม คนไทยนะครับ ประกอบชิ้นส่วนรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับจะแล้วเสร็จภายใน 5 ปีนะครับผมนะครับผมไปรับชมกับบ่าวมิตรเลยท่านผู้ชมครับบ่าวมิตรก็ต้องขออนุญาตทางช่อง ทีวีเอเชีย 24 นะครับผมไม่ได้ขอมา react ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับไปรับชมกับบ่าวมิตรเลยท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบราง การพัฒนารถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูงฝีมือคนไทย ชี้เป้าหมายภายใน 5 ปี ต้องประกอบชิ้นส่วน 100% เผย BTS เริ่มนำทัพ ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในไทยกับรถไฟสายสีชมพูและสายสีเหลือง เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ การพัฒนาระบบรางในประเทศขยายตัวมากขึ้น ทั้งรถไฟฟ้า รถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูง ซึ่งผู้ประกอบการไทยสามารถพัฒนาเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมระบบรางได้ โดยเฉพาะการวางแผนการเดินรถ และซ่อมบำรุง การก่อสร้างระบบงาน และการบริหารจัดการการขนส่งนะครับ โดยนายคณิตแสงสุพรรณนะครับเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือว่าสกพอ เปิดเผยว่าสกพอ ได้เตรียมแผนพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ซึ่งอุตสาหกรรมใหม่ที่จะมีความน่าสนใจก็คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบราง โดยจะมีการส่งเสริมให้เชื่อมโยงกับการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน และการพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ในประเทศที่กำลังขยายเส้นทางเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการลงทุนระบบรางของภูมิภาคได้ โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการทำงานร่วมกับอิตาลีและสหภาพยุโรปในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ในประเทศไทย ซึ่งสามารถรองรับแรงงานและอุตสาหกรรมบางส่วนจากภาครถยนต์สันดาปและชิ้นส่วนยานยนต์แบบเดิมที่ต้องมีการปรับตัวเมื่อการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมความพร้อมให้กับภาคยานยนต์ของไทยด้วยนะครับ ด้านนายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ รองอธิบดีกรมขนส่งทางรางเปิดเผยว่า ปัจจุบันรัฐบาลได้มีนโยบายให้ผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางให้เกิดขึ้นกับการพัฒนาในไทย โดยมีเป้าหมายภายใน 5 ปี ประเทศไทยจะเป็นประเทศในอาเซียนที่มีการประกอบชิ้นส่วนระบบรางเป็นฝีมือคนไทยในการผลิตและประกอบรถไฟและรถไฟฟ้าได้เอง เพื่อตอบสนองความต้องการในอุตสาหกรรมระบบราง ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการผลักดันการขนส่งระบบรางให้เป็น 30% ของการขนส่งในประเทศ โดยนายพิเชษฐ์กล่าวว่าตอนนี้กรมในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลขนส่งทางรางได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้มีการจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางเพื่อเป็นองค์กรแรกในการเริ่มผลิตชิ้นส่วนและนำร่องชิ้นส่วนมาประกอบในไทย 100% ซึ่งจะต้องทำให้สำเร็จภายใน 5 ปีนับจากนี้ โดยนายพิเชษฐ์นะครับยังกล่าวต่ออีกว่าตอนนี้ประเทศไทยมีความพร้อมในเรื่องผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางอยู่แล้ว ซึ่งเรามีซัพพลายเออร์ที่ผลิตชิ้นส่วนทางรางอยู่ประมาณ 200 แห่ง แต่เป็นการผลิตชิ้นส่วนขนาดเล็ก ตอนนี้เราต้องพัฒนาให้เริ่มมีการซ่อมระบบราง และต่อยอดไปถึงการผลิตของที่ซ่อม เริ่มนำเข้าชิ้นส่วนมาประกอบ และผลิตชิ้นส่วนเพื่อประกอบเอง ส่วนเรื่องบุคลากร ปัจจุบันเรามีความพร้อมบุคลากรจบใหม่ที่มีความรู้เรื่องวิศวกรรมระบบรางจากสถาบันในประเทศรวมกว่า 20 แห่ง รายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ปัจจุบันมีการตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางแล้ว อยู่ระหว่างการแต่งตั้งผู้อำนวยการสถาบัน รวมไปถึงการจัดสรรงบประมาณให้แก่สถาบัน รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรด้านระบบราง มีเป้าหมายเร่งด่วนคือการวิจัยชิ้นส่วนในระบบราง เพื่อให้สามารถผลิตรถไฟในประเทศนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เป้าหมายของการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางเบื้องต้น ประเมินว่าหากมีการลงทุนเพื่อรองรับการพัฒนารถไฟและรถไฟฟ้า 1,000 ตู้ จะก่อให้เกิดการลงทุนขั้นต่ำกว่า 500 ล้านบาท และไทยจะซื้อรถไฟได้ในราคาลดลงราว 1,800 ล้านบาท เกิดมูลค่าการจ้างงานกว่า 2,000 ล้านบาท และหากมีการพัฒนาชิ้นส่วนในประเทศ จะสร้างมูลค่าเพิ่มอีก 7,000 ล้านบาท ทั้งนี้เป้าหมายของรัฐบาลต่อการผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางในไทยกำหนดไว้ว่าภายในปี 2565 จะส่งมอบตู้รถไฟและรถไฟฟ้าที่ประกอบขั้นสุดท้ายในไทย เพื่อผลักดันให้เกิดการประกอบชิ้นส่วนในประเทศมากที่สุด หลังจากนั้นปี 2567 จะต้องมีการส่งมอบตู้รถไฟและรถไฟฟ้าที่ผลิตในไทยทั้งหมด โดยต้องเป็นชิ้นส่วนในประเทศไม่น้อยกว่า 40% ของราคารถไฟและรถไฟฟ้า และในปี 2568 ต้องส่งมอบเฉพาะตู้รถไฟและระบบอาณัติสัญญาณต้องผลิตในไทยทั้งหมด และต้องมีการผลิตชิ้นส่วนหลักที่เป็นสาระสำคัญ เช่น ระบบตัวถัง ระบบช่วงล่าง ระบบขับเคลื่อน และระบบควบคุมเป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งที่จะมีการเดินหน้าอุตสาหกรรมระบบรางในประเทศ เพื่อลดการพึ่งพาและนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไร เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เนี่ยพี่น้องครับนี่คือฝีมือของคนไทยนะครับไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาจริงๆนะครับผม ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนานะครับผมที่ผ่านมาก็รถไฟฟ้า BTS หรือว่ารถไฟฟ้า สายสีชมพูสีเหลืองนะครับหรือว่าสายต่างๆก็เป็นฝีมือของคนไทยอุตสาหกรรมของคนไทยหมดนะครับผม ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผมนี่คือคนไทยนะครับไม่เคยหยุดนิ่ง นะครับความรู้แบบ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมมาพิดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ กดให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับขอบคุณครับ